สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน ก่อนอื่นนะครับผมไปเจอข่าวที่ผมรู้สึกรู้สึกขำนะฮะมันความรู้สึกบอกไม่ถูกอ่ะ เกี่ยวกับความเคลื่อนไหวของ ทัพกระทิงดุนะฮะทีมชาติสเปน ล่าสุดนะครับมีรายงานว่าสมาคมฟุตบอลสเปนน่ะ อาจจะโดนปรับเงิน เป็นเงินสูงถึง สามหมื่น ยูโรนะครับหรือประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด ล้านบาท ในฐานฝ่าฝืนกฎหมายแรงงานเยาวชนของประเทศเยอรมนีนะครับโดยการส่งซูเปอร์สตาร์นะครับวัยรุ่นของเขาคือลามินยามันนะครับนักเตะดาวรุ่งวัยสิบหกปี ลงสนามหลังสองทุ่มครับ <laughs> ผมอ่านแล้ว แล้วผมก็เออนะ เห็นไหมครับว่าวิธีคิดของประเทศที่เขา พัฒนาแล้วหรือวิธีคิดของยุโรปเขาอะนะครับเขา เขาแยกประเด็นคิดจริงๆเขาไม่มาปนกันเลยนะครับเกี่ยวกับเรื่อง ความคลั่งไคล้ความสนุกสนานหรือว่าความสำเร็จอะไรบางอย่างเนี่ย ซึ่งเราบางทีเนี่ยที่บ้านเราเนี่ยอาจจะเออปล่อยมันเถอะ แต่ว่าของเขานี่ไม่ได้เลยครับถึงแม้ว่าคุณจะเป็นซูเปอร์สตาร์ตอนนี้สเปนสเปนดุจริงๆครับ ผลงานเนี่ยนะฮะต้องยอมรับว่าดาวรุ่งวัยสิบหกปีคนนี้เขาคือซูเปอร์สตาร์ของจริงเลย นะครับเรื่องนี้ผมพูดแค่นี้แล้วกันเดี๋ยวยอดวิวผมจะขึ้นผมว่าผมจะไม่พูดเรื่องฟุตบอลยูโรแล้ว นะครับ มาพูดถึงเรื่องอที่เกี่ยวเนื่องกับฟุตบอลไทยเราดีกว่าครับ ก็คลิปนี้นะฮะก็อยากจะพูดเกี่ยวกับ มุมมองนะครับ กับทีมชาติอินโดนีเซียนะครับซึ่งตอนนี้ทางทีมชาติอินโดนีเซียเนี่ยก็ได้ออกมาประกาศแล้วนะครับว่า ในช่วงฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ นะครับ Mitsubishi Electric ครับในช่วงปลายปีนี้ ทางทีมชาติอินโดนีเซียเองเนี่ยเขาจะไม่ใช้ทีมท็อปของเขาก็คือทีม เอ ของเขานะครับซึ่งมีตัวผู้เล่นโอนสัญชาติเนเธอร์แลนด์อยู่เกือบเต็มทีม ที่เข้ารอบ สิบแปด ทีมสุดท้ายฟุตบอลโลก โซนเอเชียเข้าไปแล้วนะครับเขาจะไม่ใช้ชุดนี้ครับเขาจะ มาประกาศว่าจะไม่มีการ หยุดลีกนะครับแล้วจะใช้นักเตะของเยาวชนในการแข่งขัน คือ ยู ยี่สิบสาม ของเขานะครับที่เป็นนักเตะท้องถิ่นในการแข่งขันในทัวร์นาเมนต์ ชิงแชมป์แห่งชาติอาเซียนของเรานะครับ ก็ถือว่าเป็นเป็นสิ่งที่เป็นแนวโน้มนะฮะคล้ายๆว่าเขาเขาเขาแคร์ต่อการพัฒนาทีม นักเตะของอินโดนีเซียหรือนักเตะท้องถิ่นของเขา ในการให้สัมภาษณ์แบบนี้ ซึ่งที่จริงแล้วถ้าเกิดเพื่อนๆติดตามคลิปผมมาเนี่ยผมเคยพูดเรื่องนี้มาครั้งหนึ่งแล้วครับอย่างละเอียด ก็อยากจะ พูดบางสิ่งบางอย่างบางประเด็นนะฮะสำหรับเพื่อนที่ยังไม่ได้ฟัง เกี่ยวกับการโอนตัว นะครับในลักษณะคล้ายกับอินโดนีเซียเนี่ย ซึ่งมันเป็นการโอนตัวในลักษณะที่เกือบทั้งทีมครับ แล้วก็ยังมีวี่แววว่าอินโดนีเซียจะโอนเพิ่มมาเรื่อยๆ เรื่องนี้นะครับมันเกี่ยวพันกับความสำคัญนะครับของระบบฟุตบอลภายในประเทศ การที่อ่าอินโดนีเซียทำแบบนี้เขาอาจจะมีเงินเยอะนะครับ แต่นะครับสิ่งที่อินโดนีเซียจะต้องทำ มันไม่ใช่แค่การประกาศว่าจะเอาทีมเยาวชนไปเล่นฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ เท่านั้นนะครับ การที่จะให้นักเตะ ของอินโดนีเซียแท้ๆเนี่ยในอนาคตเนี่ย ซึ่งอินโดนีเซียจะต้องเจริญเติบโตอย่างยั่งยืนนะ เพราะว่าการพุ่งไปอย่างญี่ปุ่นหรือเกาหลีเนี่ยเขาพุ่งไปด้วยนักเตะอาจจะมีบ้างครับเป็นลูกครึ่ง แต่โดยพื้นฐานเขาคือนักเตะของชาติเขาจริงๆถ้าเราไล่เรียงนะฮะไล่เรียงทีมที่ประสบความสำเร็จในย่านเอเชียของเราในระดับโลกเนี่ย ล้วนแล้วแต่พึ่งพานักเตะในชาติเขาทั้งสิ้น มันเพิ่งมีมาปีนี้แหละครับ ปีนี้แหละ แต่ว่าปีนี้ก็ไม่เชิงนะ ทีมชาติจีนเคยทำมาแล้วตั้งแต่ช่วงฟุตบอลโลกครั้งก่อนๆนะในช่วงที่ไชนีสซุปเปอร์ลีกมีปัญหาในช่วงโควิดนั่นแหละครับ ที่เขามีปัญหาเรื่องสมองไหลนักเตะนะครับ ในชาติของเขาเนี่ยเกิดปัญหาเกี่ยวกับ ในลีกของเขาทำให้วงการฟุตบอลเขาสั่นคลอน นะครับเขาเติมด้วยการโอนตัวการโอนสัญชาติ เพื่อที่จะมีโอกาสเข้าไปสู่ฟุตบอลโลกตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าอินโดนีเซียนะครับใช้จีนนะครับเป็นโมเดลหรือโมเดล นี้นะครับจีนบอกว่าใช้อินโดเป็นโมเดลผมก็ไม่รู้ว่าใครใช้ใครนะครับเป็นตัวอย่างนะ แต่ที่แน่ๆครับ แนวทางนี้มันเพิ่งเกิดขึ้นใหม่ๆสดๆร้อนๆครับในเอเชียเราเนี่ย ถ้าจะถามว่าฝรั่งเศสเนี่ยใช้ตัวผู้เล่นจากอาณานิคมหรือไม่ใช้ครับ เพราะว่าเขาเป็นเป็นชาติอาณานิคมนะครับชาติอย่างฝรั่งเศส นะครับชาติอย่างฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์นี่ก็ใช้ครับ อันนั้นน่ะเป็นการใช้ในลักษณะที่เป็นบางตัวนะครับที่มีความโดดเด่นเป็นสตาร์ นะครับเขาอาจจะใช้ชาติในอาณานิคมของเขาเนี่ยมาร่วม ทีมชาติของเขาได้เพราะว่านักเตะเหล่านี้สามารถมาค้าแข้งมามี work permit นะครับมีไม่ต้องใช้วีซ่าและสามารถมาค้าแข้งในชาติของเขาได้เลยมีสิทธิพิเศษในฐานะที่เป็นชาติอาณานิคมกันเนี่ยมันก็เหมือนเขากึ่งเป็นชาติเดียวกันนะ นะครับจะเปรียบไปก็คล้ายว่าถ้าเกิดนักเตะเวียดนามเนี่ยเตะดีนะถ้าเกิดเมื่อก่อนนะ เมื่อก่อนนะครับผมไม่ได้พูดถึงตอนนี้ ถ้าเกิดนักเตะเวียดนามเตะดีแล้วช่วงนั้นน่ะยังเป็นอาณานิคมฝรั่งเศสอยู่เขาอาจจะเอานักเตะเวียดนามมาเป็นทีมชาติเขาก็ได้ นะครับถือว่าเป็นชาติเดียวกันเหมือนแต่ก่อนเนี่ยนะฮะ นักเตะอินเดียเนี่ยถ้าเตะดีเนี่ยอังกฤษอาจจะไปเป็นทีมชาติอังกฤษก็ได้นะครับเล่นฮอกกี้ดีอาจจะเป็นทีมชาติของอังกฤษก็ได้แต่สิ่งนั้นมันไม่ได้เป็นเต็มทีมนะครับ สิ่งที่เขาทำกันในยุโรปอ่ะเขาทำเป็นบางส่วน แต่โดยพื้นฐานของฟุตบอลเขาเนี่ยเขาแข็งแกร่งในชาติเขาอยู่แล้วครับ ใครๆก็รู้ครับฮอลแลนด์เนี่ย นะครับมาตั้งแต่รูทกูลิตที่ผมพูดถึงในคลิปก่อนเนี่ยมาโกแวนบัสเทนนะครับในยุคนั้นสามทหารเสือก็ไม่ธรรมดา เป็นเป็นเป็นทีมชาติเยอรมันก็เหมือนกันที่ว่ามีหลากหลายชนชาติในบ้านเขานะครับเยอรมันมีหลาย หลายเชื้อชาตินะครับ มารวมกันเป็นชาติเยอรมันนะ แต่นักเตะแกนหลักๆของเขานะ นะครับโลธามาเทอุสซูเปอร์สตาร์เขาต่างๆนะฮะเขาก็ล้วนพึ่งนะฮะ กงเครื่องจักรสำคัญในเกมของเขาเนี่ย นะครับ ก็ยังเป็นคนเยอรมันอยู่เหมือนเดิมถ้าถ้าเปรียบดูการแข่งขัน ในยูโรครั้งนี้นะก็คล้ายๆออสเตรียนะครับที่สร้างผลงานได้ยอดเยี่ยม นะครับโดยการเล่นในระบบทีมระบบทีมนี่สำคัญที่สุดเพราะผู้เล่นต้องใช้สิบเอ็ดตัวครับ ทั้งดังนั้นนะครับถ้าอยากจะเจริญก้าวหน้าจริงระบบทีมจึงสำคัญ นะครับสิ่งที่อินโดนีเซียและจีนกำลังทำตอนนี้นะผมดูฟอร์มดูดูระบบทีมแล้วเนี่ย ดูเกมดูวางแผนการเล่นเนี่ยแน่นอนครับเขาใช้แผนการเล่นระดับสูงที่นักเตะที่มีโครงสร้างร่างกายแบบยุโรปนี่เตะได้แต่ความละเอียดอ่อนเลยครับ ความละเอียดอ่อนการส่งทอด ดี เอ็น เอ มาสู่รุ่นเยาวชนมันส่งทอดกันไม่ได้ครับ มันส่งทอดกันไม่ได้แล้ว ทางทีมชาติอินโดนีเซียต้องใช้เงินมหาศาลมาก ในการพัฒนาคู่ขนานนะระหว่างทีมชาติชุดใหญ่ของเขาเนี่ยเป็นทีมที่เป็นนักเตะยุโรป กับทีมเยาวชนเขาที่ที่จะดันขึ้นมาดันขึ้นมาเพื่ออะไรล่ะครับในเมื่อบนสุดเนี่ยเป็นนักเตะยุโรปแล้ว และในในรุ่นต่อไปเขาก็ต้องทุ่มเงินอีกก้อนใหญ่ก้อนหนึ่งอ่ะ เมื่อนักเตะเหล่านี้เนี่ยหมดประสิทธิภาพหรือแขวนสตั๊ดไปแล้ว เขาก็ต้องต้องไปซื้อตัวมาใหม่ฮะต้องทุ่มเงินกันใหม่ หรือไม่งั้นก็ต้องเอานักเตะในชาติของเขาที่เป็นนักเตะท้องถิ่นขึ้นมา ถ้าเขาจะทำแบบนั้นเขาต้องใช้เงินอีกมหาศาล เพราะว่านักเตะไม่ใช่เข้าอะคาเดมี่จะเก่งนะครับ นักเตะต้องมาสัมผัสเกมนักเตะต้องมีแผนการเล่นทุกสิ่งทุกอย่าง แต่สิ่งเหล่านี้ยังไม่เท่าไหร่นะไอ้ที่ผมพูดมาเมื่อกี้เนี่ยมันยังไม่เท่าไหร่นะครับ แต่ นะครับ การเป็นครอบครัวฟุตบอลสิครับ คำว่าครอบครัวฟุตบอลเนี่ยบางท่านอาจจะบอกว่าทำไมเยอรมันอิตาลีบราซิลเขาไม่ต้องทำครอบครัวเนี่ย ทำไมเขาประสบความสำเร็จได้ก็เขาอยู่ในจิตวิญญาณเขาครับ มันอยู่ในร่างกายมันอยู่ในทุกสิ่งทุกอย่างของประเทศเขาอะ ร่างกายเขาพร้อมครับบราซิลลืมตาขึ้นมาเขาเป็นฟุตบอลแล้ว แต่ญี่ปุ่นเนี่ยมันมีจุดด้อยเยอะไงครับเหมือนชาติไทยเรานี่แหละ ทางด้านสรีระร่างกายวิธีคิดของเราจุดด้อยเขาเยอะ เราต้องใช้ระบบครอบครัวฟุตบอลครับ มันก็เหมือนกับว่ามันต้องมี มีมีมีคนกลุ่มหนึ่งอะนะครับที่มีทัศนคติดีอะเป็นเป็นครอบครัวฟุตบอลที่เข้าใจชัดๆเลยอะ เจ็ดสิบกว่าล้านคนหกสิบกว่าล้านคนของเราเนี่ย ถ้ามีสักยี่สิบสามสิบล้านคนที่เข้าใจเรื่องนี้ มันก็กลายเป็นพลังมหาศาลที่จะสามารถนะครับขึ้นไปต่อสู้กับยุโรป บราซิลเขาได้ นะครับแต่ถ้าเรายังมีคุณภาพอยู่เท่ากับเอเชียหรือ มี passion ที่ไม่ตรง มีความรู้สึกที่ไม่ถูกต้อง ไม่มีคุณภาพพอคือมันไม่ใช่แลบอะ มันไม่สะอาดพอที่จะให้กำเนิดนะฮะ ทีมฟุตบอลที่อยู่ในระดับโลกได้ นะครับบริเวณนั้นมันไม่สามารถกำเนิดได้เพราะว่าสภาวะแวดล้อมหรือครอบครัวฟุตบอลมันไม่ได้เนี่ย วิธีคิดไม่ได้อ่าดามงดราม่ากันเยอะแยะไปหมดเลย นะครับไม่รู้หน้าที่ตัวเองอะ ถ้ายังเป็นอย่างนั้นอยู่เนี่ย มันก็ไม่สามารถจะให้กำเนิดทีมชาติที่สามารถไปต่อกรกับทีมอย่างบราซิลอาร์เจนตินาเยอรมันฝรั่งเศส กำเนิดไม่ได้ครับ แต่ทำไมเขากำเนิดได้เหรอครับที่เยอรมันฝรั่งเศสหรือบราซิล อาร์เจนตินาเนี่ยเพราะเขาเป็นชาติฟุตบอลครับ เขามีครอบครัวฟุตบอลโดยธรรมชาติของเขาอยู่แล้ว มาตรฐานสังคมเขาวิธีคิดเขาก็เหมือนตอนต้นคลิปที่ผมบอกว่านี่แหละครับ เยอรมันเนี่ยสั่งปรับเนี่ยสเปนเนี่ย ก็เพราะเขาแยกวิธีคิดได้ เขารู้ว่าอะไรเป็นอะไรวิธีคิดเขามันได้มาตรฐาน มันทำให้ทีมชาติเขามีระเบียบวินัยมากพอที่จะขึ้นมาสู่ระดับโลกได้ เช่นเดียวกันครับกับรายการผมพยายามที่จะ บอกทัศนคติว่าครอบครัวฟุตบอลของเจแปนเวย์ของญี่ปุ่นมันเป็นยังไงอ่ะ มัน support ยังไงมันทำให้ทีมชาติเขาไปได้ขนาดนั้นนะ เราต้องไปตรงนั้นครับ รู้หน้าที่ตัวเองรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่ไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับหน้าที่ของแต่ละคนแต่ละคนทุกคนมีหน้าที่ครับ เรามีหน้าที่เชียร์เราก็เชียร์โค้ชอิชิมีหน้าที่ทำหน้าที่โค้ชเขาก็ทำหน้าที่โค้ชเข้าไป หน้าที่ของมาดามแป้งนายกสมาคมสมาคมต่างๆหน้าที่ของ ทีมในไทยลีกก็ทำหน้าที่ของใครของมันไปครับ หน้าที่นักเตะก็มีหน้าที่พัฒนาตัวเอง ต่างคนต่างทำหน้าที่ นะครับ หน้าที่ของรัฐบาลเยอรมันเขามีหน้าที่ปรับนะฮะเขาก็ต้องปรับแหละครับเพราะเป็นกฎหมายของเขา เขาจะมามั่วไม่ได้ว่าเอาทำไมไม่ส่งเจชนาทิพย์ลงอ่ะ อ่าทำไมไม่ส่งคนนี้ลงไม่ได้ครับ มันคนละหน้าที่ครับ นี่เองครับที่ผมพยายามจะชี้ให้ท่านเห็นนะครับว่า ครอบครัวฟุตบอลคืออะไร มันคือบริเวณพื้นที่วงกลมสีน้ำเงินที่มีคุณภาพครับในการที่จะฟูมฟัก ทีมชาติที่สามารถกำเนิดขึ้นได้ นะครับในพื้นที่ที่ดีพอ ในพื้นที่ของครอบครัวฟุตบอลเพื่อที่จะก้าวสู่ระดับโลกนะครับ นี่คือระบบ เจแปน เวย์ ครับ และสิ่งที่ผมพูดถึงเรื่องอินโดนีเซียเนี่ย ไอ้สิ่งที่มันแย่กว่าการพัฒนา เยาวชนเขาต้องทุ่มทุนมหาศาลมากเลยเพราะว่าเด็กเขาไม่มีโอกาสมาติดทีมชาติชุดใหญ่แล้ว เพราะว่าโดนเบียดจากนักเตะโอนสัญชาติจากเนเธอร์แลนด์เนี่ย แล้วสมาคมฟุตบอลของอินโดนีเซียก็ต้องทุ่มเงินมาตลอดนะฮะ และยังต้องแบ่งเงินก้อนมหาศาลนะถึงจะทำได้ไม่ใช่แค่หยุดไม่หยุดลีกไม่ใช่แค่ให้ทีมเยาวชนมาแข่งขันในเว็บนะครับ แค่นั้นยังไม่พอนะครับ เขาจะต้องมีเงินไปจ้างทีมชาติระดับเยอรมันบราซิลหรือทีมชาติระดับซาอุ ต้องมีเงินไปจ้างทีมชาติอย่างเกาหลีนะครับ มาอุ่นเครื่องเป็นประจำกับนักเตะพื้นถิ่นเขาด้วย ถ้านักเตะของอินโดนีเซียแท้ๆในสายเลือดอินโดนีเซียในบ้านเขาแท้ๆเนี่ย ไม่มีโอกาสสัมผัสเกมระดับนี้เลยนะไม่มีทางครับ จะใช้เงินจะใช้เงินกี่สิบล้านนะครับกี่ร้อยล้านนะครับท่านว่า ถึงจะสามารถแก้ไขปัญหานี้ได้ แล้วเขาจะเลี้ยงไก่ นะครับไก่บ้านไว้ทำไมล่ะครับในเมื่อเขามีไก่พันธุ์เขาจะไปทุ่มเงินเพื่ออะไรครับ สิ่งที่ทำตอนนี้มันไม่แค่สร้างภาพนะครับเพื่อที่จะพุ่งหอกไปข้างหน้า แล้วผมถามอย่างหนึ่งนะตอนนี้ผมกำลังจะพูดถึงเรื่องสำคัญที่สุดผมยังไม่พูดเลยนะผมพูดมาตั้งนานแล้วนะ ยิ่งกว่าการทุ่มเงินที่มันทำได้ยากแล้วครอบครัวฟุตบอลในประเทศเขาจะพังครับ มันจะมีข้อโต้แย้งและ passion จะไม่ตรงเลยเราจะมาพูดกันเรื่องนี้ไม่ได้เลยนะครับพื้นที่ที่สะอาดสะอาดจะทำให้พื้นที่นี้เนี่ยเกิดทีมอย่าง เกาหลีเกิดทีมอย่างญี่ปุ่นเกิดทีมอย่างอิหร่าน เกิดทีมอย่างออสเตรเลียขึ้นมันไม่มีครับพื้นที่แบบนี้ไม่มีครับ พื้นที่แบบนี้ไม่มี แล้วมีเราเริ่มมีในเอเชียเฉพาะสองชาตินี้เท่านั้นคืออินโดนีเซียแล้วก็จีนเท่านั้นสิ่งที่เขาทำได้คือเขาสามารถเข้ารอบแล้วก็อาจอาจจะได้ไปฟุตบอลโลกก็ได้ นะครับ ก็ไปครับไม่ได้ว่าอะไรนะถ้าเขามีความสามารถพอเขาให้เขาไปครับ แต่เข้าไปแล้วเพื่ออะไรล่ะครับได้สปอนเซอร์มา ได้ความนิยมมาโอ้โหนักเตะอินโดนีเซียผมพูดนะ นักเตะอินโดนีเซียเนี่ยไปบอลโลกได้ นักเตะในทีมก็สามารถไปค้าแข่งในยุโรปได้ใครเลยครับ ไปค้าแข่งในยุโรปก็นักเตะฮอลแลนด์ครับ และเวลาสปอนเซอร์จ่ายเงินมานะครับสปอนเซอร์เข้านะฮะในลีก ในลีกของอินโดนีเซียเขาจะเข้าทำไมล่ะครับในเมื่อนักเตะฮอลแลนด์เหล่านั้นไม่ได้เตะในลีกอินโดนีเซียนะ คุณูปการที่จะได้จากฟุตบอลโลกมันพัฒนาทีมชาติเขาตรงไหนครับ แล้วผมถามท่านตรงๆครับว่า passion ในแฟนบอลของเขาในครอบครัวฟุตบอลเขาจะเป็นอย่างไรในประเทศเขา จะคุยกันรู้เรื่องไหม นะครับกับสิ่งที่มันยากขึ้นกว่านั้นนะ พื้นที่มันจะสะอาดพอมันจะบริสุทธิ์พอไหมที่จะสร้างทีมระดับโลกขึ้นมาได้ในประเทศของเขา แต่ตอนนี้เขาได้โค้ชดุดันนะครับ เขาได้โค้ชดุดันนะครับของเกาหลีมานะครับ โค้ชโค้ชของเขาสมาคมของเขา ยังไม่เคยสร้างผลงานที่ใช้นักเตะอินโดนีเซีย หรือครอบครัวฟุตบอลของอินโดนีเซียขึ้นมาให้มันได้ระดับเท่ากับประเทศเราเลย นะครับวัดกันหมัดต่อหมัดครับ ถ้าจะบอกว่านักมวยคนนี้เป็นนักมวยที่ต่อยดีที่สุดปอนด์ต่อปอนด์เนี่ย ที่สุดในโลก นะครับยกตัวอย่างปาเกียวอย่างเงี้ย ตัวไม่ใหญ่ครับแต่ปอนด์ต่อปอนด์เขาได้อันดับหนึ่งของโลก ก็ลองดูเหมือนกันครับทีมชาติไทยเนี่ยช้างศึกของเราตัวไม่ใหญ่เหมือนกันแต่ปอนด์ต่อปอนด์นะ ใช้นักเตะไทยเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะ แล้วก็มีแฟนแฟนคลับแฟนบอลที่เหนียวแน่นมี passion ที่ดีมีครอบครัวฟุตบอลที่ดี เหมือนกับทีมชาติญี่ปุ่นเนี่ยถ้าเราทำได้เนี่ย วัดกันปอนด์ต่อปอนด์อินโดนีเซียมีอะไรมาสู้เราได้ครับถึงแม้ว่าจะได้ไปบอลโลก ให้เรามองภาพมุมนี้นะครับ ว่าสิ่งนี้มันเป็นภาพพรางตาลวงตาทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นทัศนคติของเราอย่าเคลื่อนนะครับ เดินเส้นทางนี่แหละครับ เจแปนเวย์ เดินเส้นทางในการฝังรากลึก ความเป็นพื้นที่ฟุตบอลสำหรับการเกิดทีมฟุตบอลระดับโลกขึ้นให้ได้ในประเทศของเรา พื้นที่ตรงนี้นะครับมองมุมซ้ายบนครับเป็นภาพพีระมิดสองยอดพื้นที่สีน้ำเงินนี่แหละครับ เราจะต้องสร้างขึ้นในประเทศเราให้ได้ เพราะประเทศไทยเราของเราเนี่ยมันเป็นพื้นที่สีขาวรอบสีน้ำเงินนะซึ่งมันด้อยกว่าเราด้อยกว่าเยอรมันครับ เราด้อยกว่าอังกฤษ เราด้อยกว่า นะครับทีมชาติบราซิล ชาติเขาเนี่ยเขาเหนือกว่าเราทางด้าน passion วิธีคิดและครอบครัวฟุตบอลเขาเหนือกว่าเรา ดังนั้นเราต้องสร้างสภาวะแวดล้อมขึ้นเอง นะครับสร้างสภาวะแวดล้อมขึ้นเองเหมือนเป็นเกาะเกาะกาลาปากอสนะครับเหมือนญี่ปุ่นก็พูดนั่นแหละเราต้องสร้างเกาะเราขึ้นมาครับ สร้างบรรยากาศฟุตบอลระดับโลกขึ้นมาในบรรยากาศของเราว่าหนึ่งต้องรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยรู้หน้าที่นักเตะเราเนี่ยเมื่ออยู่ในสภาวะแวดล้อมแบบนี้แล้วนะ นะครับ ออกมานั่งกินก๋วยเตี๋ยวก็ไม่ดราม่า นะครับออกไปดูหนังกับแฟนเนี่ย พักเตะเนี่ย ก็ไม่ไปพูดเรื่องอื่น มุ่งมั่นต่อการฝึกซ้อมไม่เลวไหล นะครับไม่มีการแซวกันไม่มีการบูลลี่กันทำพื้นที่แบบนี้ให้เกิดขึ้น นะครับลืมไปเลยครับว่า บ้านเราเนี่ยชอบคิดยังไงพูดไงลืมไปเลยครับ เลิกนิสัยนี้ไปเลย เราจะได้พื้นที่ครอบครัวฟุตบอลที่จะสร้างสรรค์ทีมระดับโลกขึ้นมาในประเทศเราให้ได้ นะครับนี่นี่คือจุดมุ่งหมายนะถ้าท่านพอจะมองเห็นภาพที่ผมพูดนะ นี่ต่างหากครับเขาเรียกว่าพื้นที่ของฟุตบอลหรือครอบครัวฟุตบอลที่ทำให้ทีมระดับโลกเกิดขึ้นได้ เมื่อเราสามารถสร้างขึ้นมาได้แล้วพื้นที่แบบนี้นะครับ มันก็สามารถที่ทำให้ทีมเราก้าวหน้าไปได้อย่างมั่นคงยั่งยืนและการพัฒนาเยาวชนเราตามขึ้นมารุ่นหลังๆเนี่ย เมื่อเราจัดระบบได้แล้วมันจะขึ้นมาเป็นอัตโนมัติครับ แต่สิ่งที่ผมพูดเมื่อกี้มันเกิดขึ้นไม่ได้เลยในอินโดนีเซียนะ นะครับ ถ้าท่านไม่เชื่อผมท่านรอดูต่อไปก็แล้วกันนะครับจีนเหมือนกันถ้ายังเดินในเวโอนตัวผู้เล่นเนี่ยผมบอกไว้เลยครับอินโดนีเซียประชากรไม่รู้กี่ร้อยล้านคน นะครับ ประเทศจีนมีประชากรเป็นพันล้านเนี่ย แน่นอนครับกฎของฟีฟ่าที่มาหย่อนให้เกี่ยวกับเรื่องการโอนตัวผู้เล่นผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับวงการฟุตบอลโลกอะ แต่ที่แน่ๆเราอย่าไปตามกระแสนั้นเด็ดขาดครับ ผมพูดมากไม่ได้เรื่องนี้นะครับ ผมไม่ชอบจะพูดกระทบกับเรื่องอะไร แต่ถ้าท่านมีวุฒิภาวะท่านจะรู้ว่าผมกำลังพูดเรื่องอะไร ทำไมถึงคลายกฎครับ ทำไมสองชาติที่ประชากรมหาศาลในย่านเอเชียเราเนี่ย ซึ่งไม่มีโอกาสแม้แต่นิดเดียวที่จะไปบอลโลกเลยเนี่ย จีนมีโอกาสไปแล้วครั้งหนึ่งแล้วอินโดนีเซียครั้งนี้จะวัดดวงไป แล้วอะไรมาเข้าฝันสมาคมฟุตบอลอินโดนีเซียครับถึงโอนตัวกันเป็นบ้าเป็นหลังตอนเนี้ย อะไรมาเข้าฝันเขาครับ ฝากให้คิดครับผมไม่อยากจะพูด และตอนนี้เรายึดมั่นตรงจุดนี้แล้วอย่าไปสนใจครับ เราไปอย่างเจ้าชายสายฟ้าแห่งอาเซียน ไปอย่างสุภาพบุรุษครับ เราคือนักกีฬาตัวจริงเพราะสิ่งที่เราทำตอนนี้มันจะส่งผลต่อเยาวชนของเรา ส่งผลต่อความเจริญมั่นคงกับการกีฬาในชาติของเรา และสิ่งนี้แหละครับ ถ้าครอบครัวฟุตบอลเราหนักแน่น passion นี้วิธีคิดนี้จะสร้างชาติเราในอนาคตครับ